สวัสดีค่ะ 95A M นะคะ วันนี้แผนรักลวงใจมาถึงตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ถ้าเกิดสัญชาตญาณดิบในตัวฉันเกินจะควบคุมได้ เมื่อนำยามาวางไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลู่ถิงเซียวกำลังเตรียมจะเคาะประตูถามว่าหนิงซีอาบน้ำเสร็จหรือยัง ประตูห้องน้ำก็ถูกคนผลักออกมาจากข้างในเสียงดังปั้ง หนิงซีห่อตัวเองไว้ด้วยผ้าขนหนูสีขาวผืนใหญ่อย่างแน่นหนา กระโดดดึงๆออกมาจากห้องน้ำเหมือนหนอนขน ระวัง ลู่ถิงเซียวเป็นห่วงว่าเธอมองไม่เห็นอะไรแล้วจะสะดุดหกล้ม ก็เลยรีบเข้าไปประคองไว้ หนิงซีถอนหายใจเฮือก พูดจริงจังว่า ไม่ใช่ฉันต้องการระวัง เป็นคุณนั่นแหละที่ต้องระวังลู่ถิงเซียว ฉันต้องระวังอะไร ลู่ถิงเซียวไม่เข้าใจ หนิงซีพูดอย่างมีเหตุมีผล แน่นอนว่าต้องระวังฉันนะสิ พอได้แช่น้ำครู่หนึ่ง ฉันก็รู้สึกว่ามีพละกำลังแทบจะกลับมาเหมือนเดิมแล้ว แต่ไฟที่ซ่อนอยู่ในตัวของฉัน มันก็เหมือนกับภูเขาไฟที่กำลังนอนหลับไหล สามารถปะทุขึ้นได้ทุกเวลา เพราะฉะนั้น ในสถานการณ์แบบนี้คุณควรอยู่ให้ห่างฉันหน่อย ถ้าเกิดสัญชาตญาณดิบในตัวของฉันเกินจะควบคุมได้ ผลที่ตามมาจะต้องร้ายแรงมาก ตอนที่ฉันบ้าขึ้นมาแม้แต่ตัวเองก็ยังรู้สึกกลัว ฉันจะบอกให้ ลู่ถิงเซียวกระตุกมุมปากเล็กน้อย สำนวนภาษาที่เธอโอ้อวด ทำให้เขารู้สึกว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี อันที่จริงผลที่จะตามมาแบบนี้ เขาคาดหวังมากทีเดียว ซื้อยามาแล้วต้องการให้ฉันช่วยไหม ลู่ถิงเซียวถาม ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องเด็ดขาด เพื่อปกป้องความบริสุทธิ์ของคุณ ฉันทำเองดีกว่า หนิงซีหน้าตาจริงจัง ความบริสุทธิ์ของฉัน ลู่ถิงเซียวเชิดมุมปาก หนิงซีกระพริบตาปิบๆ ทีแรกคุณไม่ได้บอกว่าจะยอมรับการมีความสัมพันธ์หลังการแต่งงานเท่านั้นไม่ใช่หรือ ผู้ชายดีๆที่เคร่งครัดต่อหลักศีลธรรมประจำใจของตัวเองแบบนี้เปรียบดังงมเข็มในมหาสมุทร ถ้าเธอทำลายหลักการของเขา เช่นนั้นก็จะเป็นการก่อกรรมทำเข็ญเกินไปแล้ว ลู่ถิงเซียวนวดหัวคิ้ว เขาขอถอนคำพูดนั้นคืนตอนนี้ยังจะทันหรือเปล่านะ หนิงซีพูดเสร็จก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งต่อว่า แล้วก็ฉันไม่ได้ใส่เสื้อผ้าข้างในด้วย ลู่ถิงเซียวพยักหน้า ส่งยาให้เธอ จากนั้นก็เป็นฝ่ายหลบไปเอง เดี๋ยวฉันออกไปรอเธอข้างนอก ค่ะ อ้อ ใช่แล้ว รบกวนคุณช่วยหาเสื้อผ้าให้ฉันหน่อยว่ายังคงอยู่หรือเปล่า แล้วยังมีกระเป๋าถือด้วย ไม่รู้ยังอยู่ข้างนอกหรือเปล่า ได้ ลู่ถิงเซียวออกมาถึงห้องรับแขก มองหาอยู่พักหนึ่งก็พบตะกร้าใส่เสื้อผ้าวางอยู่ตรงมุมห้อง ของของหนิงซีก็อยู่ในนี้หมด ในกระเป๋าของเธอมีแสงสว่างวาบออกมา เป็นเพราะว่าเธอเปิดโหมดไร้เสียงเอาไว้ และกำลังมีเบอร์หนึ่งโทรเข้ามา ลู่ถิงเซียวถือวิสาสะกวาดสายตาดูแวบหนึ่ง วินาทีต่อมานั้นลูกตาดำของเขาก็หดเล็กลงทันที บนจอแสดงผลมีตัวอักษรเคลื่อนไหวอยู่อย่างชัดเจน สองคำ วาย เอส ที่แท้ก็เป็นคนที่เขาพยายามสืบหาสถานะที่แท้จริง จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครนั่นเอง โทรศัพท์ไม่ได้ถูกกดปิด หน้าจอยังคงมีแสงสว่างออกมา ลู่ถิงเซียวจ้องอยู่สิบวินาทีกว่า สุดท้ายนิ้วมือเรียวยาวก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วกดปุ่มรับ อีกฟากหนึ่งของโทรศัพท์มีเสียงคล้ายกำลังรินเหล้าแว่วเข้ามาเบาๆ แล้วตามมาด้วยเสียงแหบแห้งของผู้ชาย ฮัลโหล ซิซี่ ได้รับของขวัญวันเกิดหรือยัง สุขสันต์วันเกิด ลู่ถิงเซียวไม่พูด ฮัลโหล ผ่านไปประมาณห้าวินาที ตอนที่ลู่ถิงเซียวกำลังคิดว่าอีกฝ่ายคงไม่พูดอะไรแล้วนั่นเอง เสียงที่ฟังดูมีทั้งเสน่ห์และชั่วร้ายนั้นก็ดังขึ้นมาอีก เฮ้ คุณไม่ใช่หนิงซี ลู่ถิงเซียวนิ่งเงียบเช่นเคย จากนั้นปลายสายก็มีเสียงแก้วเหล้ากระทบเบาๆกับชุดเครื่องแก้วอย่างเป็นจังหวะ ตามมาด้วยเสียงพูดเนิบๆอย่างสนใจใคร่รู้ว่า งั้นคุณเป็นใคร ให้ทายนะ คงเป็นผู้ชายแน่นอน เวลานี้ยังอยู่กับหนิงซี วันไนท์สแตนด์หรือว่ากำลังคบหากันอยู่ล่ะ ชายหนุ่มหยุดไปชั่วครู่แล้วหัวเราะเสียงต่ำ น้ำเสียงแฝงไว้ด้วยเจตนาชั่วร้ายอันตราย ฮึ ถ้าหากกำลังคบกันอยู่ งั้นเธอได้บอกคุณหรือเปล่าว่า เธอกำลังเหยียบเรือสองแคม อืม ไม่ผิดยังมีเรืออีกลำหนึ่งซึ่งก็คือผมเอง หมายความว่าไง ขณะที่ลู่ถิงเซียวกำลังอยากจะรู้ข้อมูลให้มากขึ้นอยู่นั่นเอง โทรศัพท์มือถือก็ดับไป ที่แท้โทรศัพท์แบตเตอรี่หมดจึงได้ปิดเครื่องอย่างอัตโนมัติ ตอนที่หนึ่งร้อยสี่ สี่สิบสอง บทเข้าพระเข้านาง พวกเขาคิดมาตลอดว่า วาย เอส คือหนึ่งในแฟนเก่าของหนิงซี แต่พอได้ฟังอีกฝ่ายพูดในโทรศัพท์เมื่อครู่แล้ว เขายังคงเป็นแฟนกับหนิงซีหรือ ไม่อย่างนั้นทำไมต้องใช้คำว่าเหยียบเรือสองแคมมาจำกัดความ หนิงซีมีแฟนเพียงแต่เธอไม่เคยพูดถึงมาก่อน พอคิดถึงความเป็นไปได้นี้ สีหน้าของลู่ถิงเซียวก็ดูอึมครึมขึ้นมาในทันที แต่ว่าเขาก็สงบนิ่งได้อย่างรวดเร็ว เพราะนี่อาจเป็นการตั้งใจพูดเพื่อทำร้ายคู่แข่งหัวใจของอีกฝ่ายก็เป็นได้ ลู่ถิงเซียว ฉันทายาเสร็จแล้ว ของฉันยังอยู่ไหมคะ อยู่ ลู่ถิงเซียวได้สติกลับคืนมา และนำของของเธอเข้ามาในข้างใน รอจนหนิงซีเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จ ลู่ถิงเซียวถึงกลับเข้าไปอีกครั้ง หลังจากเปลี่ยนมาใส่เสื้อผ้าของตัวเองแล้ว หนิงซีก็รู้สึกเป็นตัวเองมากขึ้น บรรยากาศไม่แปลกประหลาดเหมือนทีแรกแล้ว ดังนั้นเธอจึงปลดผ้าปิดตาออก ตอนที่เธอถอดผ้าปิดตาออก ก็พบเข้ากับสายตาของลู่ถิงเซียว ซึ่งจ้องมองมาที่เธออย่างสับสน เธอจับหน้าตัวเองถามอย่างไม่เข้าใจว่า มีอะไรเหรอ ลู่ถิงเซียวนั่งบนที่ขอบเตียง หนิงซีเล่าเรื่องของเธอให้ฉันฟังหน่อยได้ไหม เรื่องของฉัน เรื่องอะไรของฉันคะ เรื่องอะไรก็ได้ หนิงซีคิดว่าลู่ถิงเซียวต้องการให้เธอพูดเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของเธอ ดังนั้นจึงคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วตอบไปว่า งั้นฉันจะเล่าเรื่องบ้านเกิดให้ฟังนะคะ แม้จะไม่ใช่คำตอบที่เขาคาดหวังไว้ แต่เป้าหมายเดียวกันน่าจะนำพาไปสู่ประเด็นนั้นได้บ้าง อีกอย่างนี่เป็นครั้งเดียวและเป็นครั้งแรกที่เธอเล่าเรื่องเกี่ยวกับตัวเองให้เขาฟัง ดังนั้นลู่ถิงเซียวจึงพยักหน้า ได้ ลู่ถิงเซียว ชานเมืองซีมีตำบลเล็กๆชื่อว่าตำบลชุนฟง คุณรู้จักไหม อ้อ ตำบลเล็กๆแบบนั้นคุณคงไม่รู้จักหรอก รู้จักวิวที่นั่นไม่เลวเลย หนังเรื่องวีรบุรุษพเนจรเคยเลือกวิวที่นี่ในการถ่ายทำ หนิงซีได้ฟังก็ตื่นเต้นดีใจ ใช่ๆที่แท้คุณก็รู้ด้วย มีฉากหนึ่งในเรื่องวีรบุรุษพเนจร พระเอกนางเอกมีบทเข้าพระเข้านางกันในทุ่งข้าวสาลี ฉากนั้นถ่ายที่บ้านฉันเอง เชอะ ฉากเข้าพระเข้านางในเวลาอย่างนี้ เธอมาพูดเรื่องเข้าพระเข้านางทำไมนะ เธอพูดเข้าเรื่องเสียขนาดนั้น ก็เพราะลืมความหมายแฝงของคำนี้นะสิ หนิงซีรีบตัดบทเพื่อหยุดภัยที่ซ่อนอยู่ เฮ้อ ประเด็นสำคัญคือเป็นเพราะที่นั่นยังไม่มีใครมาบุกเบิก ดังนั้นธรรมชาติก็เลยสวยงามมากๆ แถมอากาศก็ดีสุดๆเลยด้วย หลายปีก่อนลู่จิงลี่ก็เคยรบเร้าผมไปตกปลาที่นั่น แต่ตอนนั้นผมกำลังยุ่ง ก็เลยไม่ได้ไป น้ำเสียงของลู่ถิงเซียวแฝงไปด้วยความเสียดาย ถ้าตอนนั้นเขาไปที่นั่นจะได้เจอเธอเร็วกว่านี้ไหม หลังจากหลายๆเหตุการณ์ ลู่จิงลี่เปรียบได้กับเทพจันทรา เทพเจ้า เทพเจ้าแห่งความรักของเขากับหนิงซี แม้กระทั่งเขาจะไม่ได้ไปแต่ต่อมาเขาก็ได้เจอกับเธอ นั่นก็เพราะลู่จิงลี่พาเสี่ยวเป่าไปที่บาร์ ถึงได้เกิดเรื่องราวต่อจากนั้น อืม กลับไปต้องให้รางวัลเขาสักหน่อย ถ้าคุณมีโอกาสต้องไปให้ได้นะคะ รับรองจะไม่ผิดหวัง ถึงเวลานั้นฉันจะเป็นไกด์ให้เอง พูดถึงบ้านเกิด ใบหน้าที่ตื่นเต้นของหนิงซีก็ค่อยๆเศร้าหมองลง ยี่สิบ ปีกว่าก่อนอากาศดีกว่าตอนนี้มาก ตอนนั้นพวกเศรษฐีชอบมาพักร้อนที่นี่ มีไม่น้อยที่มาบำรุงครรภ์ที่นี่ รวมถึงเมื่อ ยี่สิบสี่ ปีที่แล้วคุณผู้หญิงแห่งสกุลหนิง จวงหลิงอี้ พูดมาถึงตรงนี้ อยู่ๆหนิงซีก็พลันนิ่งเงียบไป ลู่ถิงเซียวไม่ขยันขยอรอคอยเธออย่างเงียบๆ หนิงซีหายใจเข้าลึกๆครั้งหนึ่ง แล้วเล่าเรื่องที่ค้างอยู่ออกมา เดิมทีคุณผู้หญิงสกุลหนิงจะมาบำรุงครรภ์ที่ตำบลชุนฟง แล้วค่อยกลับไปคลอด คิดไม่ถึงว่าจะไม่ทันระวังจนเกิดอุบัติเหตุ ทำให้เด็กคลอดก่อนกำหนด ตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ยังจะคุยกันดีๆต่อไปได้หรือเปล่า เนื่องจากกลับเข้าเมืองไม่ทัน ดังนั้นจึงถูกส่งตัวเข้าไปโรงพยาบาลเล็กๆ ที่มีเพียงแห่งเดียวในตำบลชุนฟง ในคืนนั้นเองยังมีหญิงที่ตั้งครรภ์อีกคนหนึ่ง ถูกส่งตัวมาอย่างเร่งด่วนเช่นเดียวกัน หลังจากนั้น ลู่ถิงเซียวถาม แม้ว่าเขาจะพอคาดเดาเหตุการณ์ทั้งหมดออกแล้วก็ตาม หนิงซียักไหล่ จากนั้นก็เกิดเรื่องราวน้ำเน่านะสิ โรงพยาบาลเล็กๆนั้น คนน้อยงานเยอะอลหม่านวุ่นวายไปหมด เด็กสองคนจึงถูกอุ้มสลับกันไป อีกอย่างความผิดพลาดครั้งนี้ก็เป็นเวลาถึง สิบแปด ปี คุณรู้ไหม หนิงเซียวรั่ว แม้แต่กรุ๊ปเลือดก็ยังเหมือนฉัน เพราะฉะนั้นตลอดเวลานั้นจึงไม่มีใครเอะใจสงสัยเรื่องนี้เลย ถ้าอย่างนั้นตอนหลังทำไมถึงได้รู้ความจริงได้ล่ะ หนิงซีเอียงหัวเข้าหาลู่ถิงเซียวแล้วก็หัวเราะ เรื่องนี้น่ะเหรอ ก็ต้องขอบคุณอารองผู้ทำตัวเป็นพ่อพวงมาลัยของฉัน หนิงเย่าปัง ลู่ถิงเซียวรู้สึกคลับคล้ายคลับคา แต่ก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากนัก รู้แค่เพียงว่าเป็นลูกผู้ดีมีเงินที่วันๆไม่ทำงานทำการอะไรของเมืองตี้ตูในเวลานั้น ใช่แล้วอารองของฉันเป็นคนเจ้าชู้คนหนึ่ง แต่งงานแล้วก็ยังไปมีบ้านเล็กมีน้อยข้างนอกอยู่ประจำ แถมยังทำร้ายคนไปมากมาย รวมแล้วเขามีลูกชายคนหนึ่ง ลูกสาวอีกสามคน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสกุลหนิงฮวงจุ้ยมีปัญหาหรืออย่างไร มาถึงรุ่นนี้หนิงเย่าหัวกับหนิงเย่าปังทั้งสองคนต่างไม่มีลูกชายสักคน เพราะฉะนั้นลูกนอกสมรสของอารองของฉันจึงกลายเป็นทายาทชายเพียงคนเดียวของสกุลหนิง ตอนนั้นอารองของฉันภาคภูมิใจมาก คิดว่าสามารถสืบทอดมรดกได้แล้ว ใครจะไปรู้ว่าภายหลังกลับพบว่าทายาทชายคนนั้นไม่ใช่ลูกในไส้ของเขา กลายเป็นว่าเขาถูกผู้หญิงข้างนอกสวมเขาให้ ฮ่าฮ่าฮ่า หลังจากนั้นคุณลองทายดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น ลู่ถิงเซียวรักแสงเรืองรองที่เคลื่อนไหวอย่างมีชีวิตชีวาในดวงตาของเธอเหลือเกิน ใคร่ครวญอยู่ชั่วครู่ก็พูดว่า หลังจากนั้นปู่ของเธอก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ แล้วก็จับลูกหลานสกุลหนิงทั้งหมดตรวจ ดี เอ็น เอ ผลปรากฏว่าหนิงเซียวรั่วก็ไม่ใช่คนของสกุลหนิงเหมือนกัน หนิงซีจนปัญญา ยังจะคุยกันดีๆต่อไปหรือเปล่าเนี่ย พอบอกใบ้คุณไปแล้วฉันไม่รู้สึกถึงความสำเร็จเลย ลู่ถิงเซียวหัวเราะเบาๆ ขอโทษคราวหน้าแก้ตัวใหม่ หนิงซีทำหน้าฮึทีหนึ่งแล้วพูดต่อว่า อย่างไรก็ตามหลังจากสืบหาความจริงแล้วจึงรู้ว่าฉันกับหนิงเซียวรั่วถูกสลับตัวกันที่โรงพยาบาลตั้งแต่ครั้งนั้น ต่อมาฉันก็ถูกรับตัวกลับเข้ามาสกุลหนิง ได้ฟังเธอพูดประโยคเหล่านี้ออกมาด้วยน้ำเสียงสงบราบเรียบแบบนี้ ลู่ถิงเซียวก็ใช้มือลูบศีรษะของเธอเบาๆ พวกเขาไม่ดีต่อเธอหรือ เดิมทีหนิงซีก็รู้สึกว่าไม่ได้มีอะไร ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมพอลู่ถิงเซียวลูบเพียงแผ่วเบา อยู่ๆจึงได้เกิดความรู้สึกน้อยใจในการไม่ได้รับความยุติธรรมของตัวเองขึ้นมาทันที คนเรานะ ต้องมีคนมาแสดงความรักความเอ็นดูถึงจะรู้สึกว่าตัวเองอาภัพอับโชค ถ้าไม่มีคนสนใจจะไปแสดงความอาภัพให้ใครเขาดู เมื่อเห็นท่าทีเศร้าสร้อยของหนิงซี ลู่ถิงเซียวก็กางแขนสองข้างออกกว้างๆ อ้อมกอดนี้ให้เธอยืมได้นะ หนิงซีสีหน้าตกใจเล็กน้อย จากนั้นก็สะบัดหน้าหนี ไม่ต้อง คุณกำลังล่อลวงให้ฉันทำบาปอยู่รู้ตัวหรือเปล่า ลู่ถิงเซียวไม่ได้พูดอะไร ยังคงจ้องมองไปที่เธอ พ่อแม่บุญธรรมของเธอล่ะ พวกเขาดีต่อเธอไหม พูดถึงพ่อแม่บุญธรรม หนิงซีก็ค่อยมีชีวิตชีวาขึ้นมาบ้าง ย่าของฉันให้ความสำคัญต่อลูกชายมากกว่าลูกสาว ท่านไม่ชอบฉันเอามากๆ ตอนที่ฉันคลอดก็เกือบจะเอาฉันไปโยนทิ้งแม่น้ำให้จมน้ำตาย ต่อมาก็เคยเอาฉันไปทิ้งอีกครั้งหนึ่ง แต่พ่อฉันก็ไปหาเจอแล้วพากลับมาอีก ส่วนแม่ของฉัน ท่านก็ดีกับฉันมากเหมือนกัน ฉันยังมีน้องชายที่ฉลาดและก็เชื่อฟังฉันมากอีกคนหนึ่ง ได้ฟังว่าเธอเกือบถูกโยนทิ้งให้จมน้ำตาย ลู่ถิงเซียวก็รู้สึกบีบในหัวใจ ยังมีตอนที่พูดถึงแม่ของเธอ สีหน้าเหมือนจะแปลกพิกล แต่เขาก็ไม่ได้ซักไซ้ไล่เลียงต่อ ฉันชอบบ้านเดิมของฉันมากเลย ตอนที่พวกเขาบอกว่าฉันไม่ใช่ลูกแท้ๆ ฉันรู้สึกเหมือนฟ้ากำลังถล่มทลาย แต่ด้วยอำนาจของสกุลหนิง ฉันไม่มีทางอื่นเหลือให้เลือกเลย ถ้าตอนนั้นเป็นตายอย่างไรฉันก็ไม่ยอม บางทีอาจจะมีความหวังสักเล็กน้อยที่จะไม่ต้องไป แต่ว่า ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ไม่มีใครดีกว่าเธออีกแล้ว หนิงซีถอนหายใจ แต่ตอนนั้นฉันหลงรักผู้ชายคนหนึ่งจึงต้องการมีสถานะที่คู่ควรกับเขา ลูกตาของลู่ถิงเซียวเคลื่อนไหวน้อยๆ คือซูเหยียน หนิงซีพยักหน้าแล้วพูดยิ้มยิ้มว่า รู้สึกแปลกใช่ไหมว่าด้วยสถานะอย่างฉันในตอนนั้น ไปรู้จักกับคุณชายใหญ่อย่างซูเหยียนได้อย่างไร เพื่อป้องกันลู่ถิงเซียวทายถูกอีก หนิงซีจึงไม่บอกใบ้เขาอีก พูดเองตอบเองว่า เป็นเพราะว่าซูเหยียนสมัยยังเด็กปอดไม่ดี มาพักผ่อนรักษาร่างกายที่หมู่บ้านฉัน อาศัยอยู่ถัดจากบ้านของฉันไป ทั้งยังอยู่ถึงเจ็ดปี ครั้งแรกที่พบหน้าเขา คือฉันเดินผ่านไปเจอตอนที่โรคของเขากำลังกำเริบอยู่พอดี ดังนั้นจึงได้ให้เขาขี่หลังและเดินไปส่งที่บ้าน หลังจากนั้นจึงค่อยๆรู้จักสนิทสนมกันขึ้นเรื่อยๆ ได้พบได้รู้จักและได้รักกัน เติบโตขึ้นมาด้วยกันตั้งแต่เล็ก เป็นเด็กหญิงชายที่รู้จักใจกัน ช่างเป็นคำพูดที่สวยงามเหลือเกิน ฮึ แต่สุดท้ายความจริงก็กลับบอกให้ฉันได้รู้ว่า นี่ไม่ใช่นิทานเรื่องซินเดอเรลล่ากับเจ้าชาย แต่เป็นเรื่องคุณชายตงกัวกับหมาป่า อย่าเสียใจไปเลย เป็นเขาต่างหากที่ไม่คู่ควรกับเธอ ลู่ถิงเซียวปลอบใจ คิดไม่ถึงว่าเธอได้คุยเรื่องแฟนเก่าของตัวเองให้ลู่ถิงเซียวฟังอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว หนิงซีส่ายหัว พูดอย่างรู้สึกไม่สบายใจว่า นอกเรื่องไปเสียไกลเลย มาพูดถึงสกุลหนิงต่อ เนื่องจากว่าหนิงเย้าหัวกับจวงหลิงอี้ยังอาลัยอาวรณ์หนิงเซียวรั่วที่เลี้ยงดูฟูมฟักกันมาถึง สิบแปด ปี ดังนั้นเมื่อได้ตัวฉันคืนไปแล้วจึงไม่ได้ส่งหนิงเซียวรั่วคืนให้บ้านสกุลถัง หนิงเซียวรั่วก็ยังคงเป็นลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของสกุลหนิงต่อไป เรื่องราวต่อจากนั้นคุณก็น่าจะจินตนาการออก ระยะเวลาถึง สิบแปด ปี ใช่ว่าจะชดเชยได้ในระยะเวลาสั้นๆ เมื่ออยู่ต่อหน้าคนที่ได้รับการอบรมอย่างยอดเยี่ยมจากตระกูลชนชั้นสูงอย่างหนิงเซียวรั่ว ฉันก็คือยายบ้านนอกสุดเฉิมดีๆนี่เอง ฉันในตอนนั้นโง่งมเกินไป ตอนแรกยังคิดว่าหล่อนเป็นเพื่อน แต่หล่อนกลับใช้ความไว้เนื้อเชื่อใจมาหลอกลวงฉัน หลอกว่าน้ำมะนาวที่ใช้ล้างมือเป็นเครื่องดื่ม ส่งชุดราตรีของก๊อปเกรดเอมาให้ฉันใส่ในงานเลี้ยง ใช้วิธีการเหล่านี้ค่อยๆเขี่ยฉันออกจากสกุลหนิงออกจากสังคม คนในสังคมเหล่านั้นต่างก็คลุกคลีจนสนิทสนมกับหนิงเซียวรั่ว อยู่ในโลกใบเดียวกันไปนานแล้ว ภายนอกก็บอกว่าเห็นฉันเป็นเพื่อนแต่ลับหลังกลับยิ้มเยาะว่าฉันเป็นสาวบ้านนอกคอกนา แม้กระทั่งพ่อแม่แท้ๆยังรังเกียจการมีตัวตนของฉัน รู้สึกว่าฉันเป็นจุดด่างพร้อยของพวกเขา ท้ายที่สุดก็คือซูเหยียน หลังจากซูเหยียนแล้วยังมีเกียรติยศชื่อเสียงความบริสุทธิ์ที่สำคัญที่สุดของหญิงสาวทั้งหมด ล้วนถูกเหยียบย่ำทำลายจนป่นปี้ หนิงซีค่อยๆกอดเข่า วันนี้ในกองถ่าย อุปกรณ์เกิดปัญหากระบี่ของฉันแทงโดนหนิงเซียวรั่วบาดเจ็บโดยไม่ได้ตั้งใจ ในโรงพยาบาลแม่ของฉันแท้ๆ แม่แท้ๆของฉันไม่พูดอะไรสักคำมาถึงก็ตบหน้าฉันทีหนึ่ง พ่อแท้ๆของฉันก็มีแต่ประณามและข่มขู่ คุกคามอย่างไม่มีสิ้นสุด หนิงซีจ้องมองออกไปยังความมืดมิดนอกหน้าต่าง น้ำเสียงเปล่าเปลี่ยวอ้างว้าง ตอนนั้นไม่รู้ว่าเพราะอะไร สมองที่ตึงเครียดมาห้าปีก็ขาดสะบั้นลงไป อยู่ๆฉันก็รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่ไร้ความหมาย รู้สึกมีชีวิตอยู่อย่างพ่ายแพ้ เป็นเพราะฉันเองที่ไม่ดี ใช่หรือเปล่า ทุกๆคนถึงได้รังเกียจฉัน ฉันพยายามมากมายขนาดนี้ แท้ที่จริงแล้วมีความหมายอะไร พูดจบ ลู่ถิงเซียวก็ดึงไหล่เธอมาโอบกอดไว้ หนิงซี มองฉันนะ ไม่ใช่ทุกคนที่รังเกียจเธอ ที่ไม่ดีคือพวกเขาต่างหาก เข้าใจไหม หนิงซีขอบตาเริ่มแดง แม้เธอมักจะทำเป็นคนไม่มีจิตใจเมตตาอยู่เป็นประจำ ชอบทำท่าทางไม่สนไม่แคร์อะไร แต่แท้จริงแล้ว เธอก็ยังคงเป็นแค่เพียงสาวน้อยอายุยี่สิบกว่าปีเท่านั้น ลู่ถิงเซียวดึงเธอเข้ามาในอ้อมอก จุมพิตเบาๆตรงกลางกระหม่อม หนิงซีเพียงแต่รู้สึกมีน้ำหนักเบาๆกดลงมาที่กลางกระหม่อม กลับไม่รู้ว่าคืออะไร สายตาลึกล้ำของลู่ถิงเซียวจ้องมองมาที่เธออย่างจริงจัง หนิงซี ถ้าเธอสงสัยในตัวเอง งั้นเธอก็ลองเชื่อฉันดูสักครั้ง เธอเป็นคนดีมาก ทั้งโลกนี้ไม่มีใครดีกว่าเธออีกแล้ว หนิงซีเปลี่ยนจากร้องไห้เป็นยิ้ม คำพูดของบอสใหญ่ลู่ ฉันจะต้องเชื่อแน่นอนอยู่แล้ว ลู่ถิงเซียวถอนหายใจออกมา แววตาหมดอาลัยตายอยากของเธอเมื่อครู่ทำให้เขาสะเทือนใจเหลือเกิน หนิงซี ฉันขอถามอะไรเธอสักคำได้ไหม ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เป็นติ่งของเธอ อะไรคะ หนิงซีเอียงหัวเล็กน้อย เพราะว่าชอบคนคนหนึ่งดังนั้นไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็จะรู้สึกว่าเขาน่ารักใช่ไหมนะ ลู่ถิงเซียวทนไม่ไหว เข้าไปนวดขยี้หัวที่เอียงของเธอ เธอชอบเพชรไหม เอ๊ะ หนิงซีไม่คิดว่าอยู่ๆเขาจะถามคำถามประหลาดแบบนี้ ทำไมถึงถามแบบนี้คะ วันนี้เป็นวันเกิดคุณ เสี่ยวเป่าเตรียมของขวัญไว้ให้ด้วย ดูเหมือนว่าจะเป็นเพชร ผมกลัวคุณจะไม่ชอบก็เลยถามไปก่อน ลู่ถิงเซียวพูดด้วยสีหน้าปกติ เป็นอย่างนี้นี่เอง หนิงซีเอามือกุมหัวแล้วตอบไปว่า คือไม่น่าจะมีผู้หญิงคนไหนไม่ชอบเพชรหรอกมั้งคะ แต่นี่เป็นแค่วันเกิดเท่านั้นเอง เด็กเล็กๆอย่างเขา ให้ของล้ำค่าขนาดนั้นกับเธอคงไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ ฉันขอไม่รับแล้วกัน ขอเป็นของที่ทำด้วยตัวเองจะดีกว่านะคะ ก็ไม่ใช่ของมีค่าอะไร เพชรที่เธอได้จากกองถ่ายละครวันนั้นต่างหาก ถึงจะเรียกว่าของมีค่า แค่กลัวหลังจากเห็นเพชรเม็ดนั้นก็ไม่สนใจของอย่างอื่นแล้ว ลู่ถิงเซียวแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่อง หนิงซีได้ฟังก็รีบกุมขมับ คุณก็รู้ด้วยเหรอ เรื่องนินทาเนี่ยไปเร็วกว่าไฟลามทุ่งจริงๆ คุณอย่าไปเปรียบเทียบกับคนประหลาดนั่นได้ไหมคะ เขาเป็นคนโรคจิต ผู้ชายคนนั้นเป็นแฟนเธอ ลู่ถิงเซียวถาม หนิงซีเกือบจะสำลักน้ำลายตัวเอง อุ๊บ ไม่ใช่สักหน่อย ทำไมคุณถึงมีความคิดน่ากลัวแบบนี้ได้ ก็พวกเธอดูสนิทกันมาก ลู่ถิงเซียวตอบ น้ำเสียงแฝงไปด้วยความน้อยใจ หนิงซีตอบอย่างปวดหัว สวรรค์ฉันจะไปสนิทกับเขาตอนไหน ด่าว่าโรคจิตนี่แปลว่าสนิทเหรอ ลู่ถิงเซียวพยักหน้า สำหรับฉันแล้วใช่ เธอมักจะเกรงใจกับฉันเสมอ แต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยใช้คำพูดแรงๆกับฉันเลย หนิงซีไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรดี หรือว่าปีศาจลู่เป็นพวกชอบความรุนแรง ถึงได้ชอบให้คนปฏิบัติกับเขาไม่ดี สรุปคือตอนนี้ฉันกับอีตานั่นไม่เกี่ยวข้องอะไรกันแล้ว เขา เขาเป็นโรคจิต ชอบเอาเพชรมาปาใส่คนอื่น วันไหนเจอเขาฉันจะเอาเพชรปากลับไปเป็นแน่ หนิงซีพูดด้วยน้ำเสียงผ่อนคลาย แต่พอพูดถึงเขา แววตากลับแฝงความหวาดกลัวเอาไว้ ตอนนี้ไม่เกี่ยวข้องแล้ว แปลว่าเมื่อก่อนเกี่ยวข้อง ลู่ถิงเซียวจับประเด็นสำคัญเอาไว้ได้ หนิงซีถอนหายใจเบาๆ เรื่องนั้นก็อาจจะเคยเรียกว่าคบกันก็ได้ เอ่อ ถ้าแค่วันเดียวก็นับนะ หนิงซีเริ่มสงสัยความคิดที่ลู่ถิงเซียวมีต่อเธอ เธอจับผมตัวเองกล่าวว่า ลู่ถิงเซียว คุณคิดว่าการที่ฉันคบกับผู้ชายหลายๆคนเป็นเรื่องไม่ดีใช่ไหม ลู่ถิงเซียวสีหน้าเคร่งขรึมจริงจัง ราวกับว่ากำลังตอบคำถามที่สำคัญเป็นที่สุด ไม่ใช่ ทุกคนต่างมีวิถีชีวิตของตัวเอง และมีเรื่องที่ตัวเองไม่อยากให้คนอื่นรู้ คนที่ไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของเขา ไม่มีสิทธิ์ทำตัวเป็นฝ่ายผู้ผดุงคุณธรรม ไปตัดสินและตำหนิคนอื่น หัวใจของหนิงซีรู้สึกอบอุ่นขึ้นฉับพลัน เธอหัวเราะเบาๆ ลู่ถิงเซียว ทำไมฉันรู้สึกว่าคุณเหมือนติ่งของฉันเลย ไม่ว่าฉันจะพูดอะไร จะทำอะไรคุณก็คิดว่าฉันถูกไปหมด ติ่งเหรอ ลู่ถิงเซียวไม่ค่อยเข้าใจความหมายของคำนี้ ใช่สิ ก็คือพวกแฟนคลับที่ไม่ว่าจะผิดหรือถูก พวกเขาก็จะสนับสนุนศิลปินของเขาอย่างไร้เหตุผล หนิงซีอธิบาย ลู่ถิงเซียวครุ่นคิดแล้วก็พึมพำว่า อืม มันก็น่าจะใช่นะ หนิงซีตั้งใจสะกดอารมณ์ต่างๆด้วยความเงียบ ผ่านไปครู่ใหญ่มีเสียงถอนหายใจยาว ลู่ถิงเซียว คุณรู้หรือเปล่านะ อะไร คุณรู้หรือเปล่าว่าคุณน่ากลัวกว่ายาปลุกเซ็กเสียอีก หนิงซีใบหน้าสับสน จากนั้นก็ดึงคอเสื้อด้วยใบหน้าที่เจ็บปวด ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับแผนรักลวงใจตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดถึงตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยค่ะ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ